สอง สวัสดีครับครูตุ้ยนะครับ
สวัสดีครับ ครูเบลครับ
ครับผม
อ่าก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับอ่าคำถามชวนสงสัยนะครับสำหรับอ่า การร้องเพลงนะครับ
การร้องเพลงครับ
ก็เอ่อจริงๆแล้ว เราผ่านไปสองคลิปแล้วนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับการหายใจแต่จริงๆผมก็ยังมีคำถามอีก
อืม
เกี่ยวกับการหายใจนะครับ
ครับ
ที่มัน แบบว่าค้างคาใจมานานนะครับ
ค้างคาใจมานานนะครับ คือการหายใจมันสำคัญมากนะเพราะว่าลมหายใจกับเสียงเนี่ยมันมาด้วยกันนะครับถ้าเราไม่มีลมหายใจเนี่ย เราก็ตาย
ใช่
<laughs> เราก็ไม่มีเสียงนะครับ
ครับ
อ่า
ก็จริงๆเอ่อ คำถามเกี่ยวกับการหายใจสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือการร้องเพลงเนี่ยครับเวลาเราหายใจเข้าเนี่ย เราต้องห้ามขยับหน้าอกและไหล่ไหมครับ
โอเคนะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปคราวก่อนว่าลมหายใจนะครับเราเข้าทางจมูกใช่ไหมครับหรือปากแล้วแต่มันจะมาเจอกันแล้วก็ลงมาที่หลอดลมแล้วก็ไปที่ปอดโดยการ
ปอด
control จากกระบังลมนะฮะทีนี้ การที่ลมหายใจเรารู้สึกว่าลึกเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราพอเราหายใจทางจมูกหรือทางปากที่มีคุณภาพนะครับมันจะได้ลมลึกอยู่แล้ว ปอดมันจะขยายนะครับเมื่อปอดขยายที่ผมบอกแหละมันจะดันด้านด้านด้านล่างด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนมักจะไปโฟกัสแต่ท้องใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะขยายก่อนก็คือ ปอดอืมเวลาที่ปอดขยายเนี่ยมันจะผายออกนะครับเวลาหายใจเข้า มันจะปอดเราเนี่ยจะขยายก่อนอันดับแรกนะครับอย่าเพิ่งไปโฟกัสที่ท้องนะครับเพราะว่าถ้าเราไปโฟกัสที่ท้องเนี่ยนะครับมันจะทำให้สมาธิของเราเนี่ย หลุดออกไปจากตำแหน่งที่ใช้ในการร้องเพลงอ่ะลองสมมุติตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราต้องการที่จะหยิบของที่อยู่ในปี๊บ อ่ะสมมติแบบ ไหปลาร้าอย่างเงี้ยนะกระจกเอาปลาร้าก้นไหอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะไปเจอปลาร้าที่อยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วจกขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมสมมติว่าเราหายใจ แล้วเราโฟกัสที่ท้องใช่ไหมสมมตินะ กว่าที่คุณจะเอาลมหายใจจากท้องขึ้นมา อย่างเงี้ยครับ มันใช้เวลา มันใช้เวลาแต่ถ้าคุณโฟกัสที่หน้าอก หรือ chest นะครับหรือ chest นะครับหายใจเข้าแล้วเรา ยืดอก รับ แล้วเราปล่อยจากอกเลยอ้า อ้า กับ โฟกัสที่ท้อง อ้า อย่างเงี้ยมันเสียเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราโฟกัสที่อกนะครับ อกหรือ chest ของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เรา ใช้ในการ support ลมอย่าลืมว่าลมอยู่ที่ปอดใช่ไหมครับเวลาที่เราพยุงเสียงเราต้องพยุงเสียงจากปอด
ปอด
อ่าเราก็ต้องช้อนลมขึ้นมา นะครับ มันมี โจ๊กตลกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าเวลาดูนักร้อง opera เนี่ยสังเกตไหมนักร้อง opera เนี่ยจะแบบตัวใหญ่หน้าอกใหญ่ใช่ไหมถ้าผู้หญิงเนี่ยนะครับสามารถจะวางแก้วไวน์ไว้บนหน้าอกแล้วแก้วไวน์ไม่หล่นแต่ไม่ได้เสียบในร่องนมนะ
<laughs>
วางไว้หน้าอกแล้วหน้าอกต้องเอ่อต้องไม่หล่น นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะครับเวลาที่คุณดึงข้อใช่ไหมหรือวิดพื้นอย่างเงี้ยมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าอกเราแข็งแรงนะครับคุณเบลเป็นนักกีฬาเป็นเป็น ผู้ที่ชอบออกกำลังกายอ่ะตอนเรายกยก
ชอบเล่นกีฬา ออกกำลังกายครับ
เขาเรียกดึงข้ออย่างเงี้ยใช่ไหมหรือยกดัมเบลเอ่อหรือว่ายกเหล็กอย่างเงี้ย
ครับเล่นหน้าอก ครับ
เล่นหน้าอกเนี่ยต้องเอาอกรับถูกไหมเพื่อที่จะ
ใช่
support อ่าอ่า เนี่ยฮะมันจะช่วยให้เสียงออกมาแบบมีพลังทันทีเลยนะครับ ไปดูนักร้อง opera หลายๆคนนะครับเวลาที่เขาหายใจเนี่ยนะครับอกจะผายออกจะเปิดออกเมื่ออกเปิดออกเนี่ยนะครับมันจะ ดัน ไหล่นะไปข้างหลัง ลักษณะเหมือนเราเราหิ้วปีกไก่อะเคยเห็นไหมเวลาที่แบบเราเราหิ้วปีกไก่สองข้างแล้วจับมันดันมาข้างหลังอะอ่ามันจะแบบรู้สึกลักษณะแบบอย่างเงี้ย อ๋อเหมือนเราเล่นไอ้ไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องอะไรวะดึงสปริงอะที่เรายืดอย่างเงี้ยอ๋อ อย่างเงี้ยครับนี่คือตำแหน่งของการหายใจแล้วก็การออกเสียงในประโยค แรก ถ้าเกิดคุณโฟกัสที่ท้องอย่างเดียวเนี่ยบางทีไหล่คุณห่อหรืออกคุณเหี่ยวอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถใช้กล้ามเนื้อที่หน้าอกในการ support ได้ นะครับนี่ครับถึงถึงเรียกว่าเป็น chest muscle หรือ chest voice นะครับไปดูนักร้อง opera นะครับท่านหนึ่งนะครับมาริโอเดลโมนาโคนะครับ เวลา ท่านหายใจเนี่ยนะครับ อย่างนี้เลย แบบ เป็นไก่ขันเลยแบบ เห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมาสู่บทสรุปนะครับว่าการหายใจเข้าเนี่ยเมื่อหายใจเข้าแล้วเนี่ย วิธีการ ที่เราจะใช้ body ในการ support ก็คือหนึ่ง ยืดอก เก็บคางอ้าปาก นะครับอ้าปากแล้วก็ผายไหล่ไปข้างหลังนะครับอย่างนี้ครับทุกครั้งที่เราเริ่มร้องเพลงเราจะ Caro mio ben, credimi almen, senza di te languisce il cor เราจะยืดอกรับเสมอครับ ก็เลยมาสู่บทสรุปว่าการ ที่เรายกหน้าอกขึ้นมานะครับบีบไหล่เข้าไปข้างหลังนะครับมันช่วยในการ support ในการร้องเพลงนะครับดีกว่าเราไปโฟกัสที่ท้องอย่างเดียวแล้วไหล่เราเหี่ยวอกเราห่ออย่างเงี้ยไม่ได้
ครับ
นะครับโอเคคิดว่าน่าจะพอ เอาไปใช้ประโยชน์
คลายข้อสงสัย
นะครับก็คิดว่าการหายใจนะครับ ต้องโฟกัสที่ปอดหรือหน้าอกนะครับ เราไม่โฟกัสที่
ท้อง
ท้องนะครับ อย่างอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันในคลิปแรกใช่ไหมว่าบางคนเนี่ย หายใจยังไงท้องก็ไม่ป่อง ถ้าเราไปโฟกัสที่ท้องปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ศักยภาพของหน้าอก ซึ่งเขาเนี่ย มีกล้ามเนื้อหน้าอกที่แข็งแรงอ่ะใช่ไหมอ่ะคิดดูว่าคุณหายใจทางเอ่อหายใจแล้วท้องไม่ป่องเนี่ยคุณจะไปโฟกัสที่ไหนอ่ะใช่ไหมคุณก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยงั้นฉันเลิกร้องเพลงดีกว่าเพราะฉันท้องไม่ป่องอย่างเงี้ยเหรอไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ body ใช้หน้าอกเรานะครับ บีบหน้าอกเข้าหากันอ่านะครับ สร้างร่องนมขึ้นมานะครับ เหมือนเล่นเล่นกล้ามอกนะผู้ชายเนาะอ่านะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะพอ คลายความสงสัยกันไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับ ว่าจะมี
คำถามเกี่ยวกับอะไร
คำถามอะไร อ่านะครับโอเค
โอเค
ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ